สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถถังจิตรเมืองนนท์
ครับผม
ก็วันนี้มาร่วมแถลงข่าววันลุมพินี
ใช่ครับผม
แล้วก็เรานี่ถือว่าเป็นพระเอกในงานแล้วนะวันนี้เนี่ย
ก็ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นครับมีพี่ๆเขาทุกคนครับ
อ่า ไม่ขนาดนั้นนะ มีพระเอกช่องเจ็ดสีด้วย
ใช่ครับ
<laughs> ยังไงบ้างถัง
ก็
มาแถลงข่าววันนี้
ถือว่า happy ดีแล้วก็มีความสุขมากที่ได้ แบบเปิดโอกาส ONE Championship ได้มาจัด ONE ลุมพินีนะแล้วก็ได้อ่ามีโอกาสน้องๆได้เข้าสู่
อืม
ONE ลุมพินีนะมันมันมันเป็นโอเคดีมากๆเลยครับ
ครับ ครับ โปรแกรมเรา น้อง
อ๋อครับ
ออกมาเยอะยัง
สิบสี่ มกราครับที่ฮิมแพคอารีนาเมืองทองธานีครับได้กลับมาชกไทยอีกครั้งรายการ
รายการ
ONE Championship ครับผม
อืมรายการเดียวซุปเปอร์บอล
ใช่ครับผมได้ชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับผม
เจอใครครับ
เจอกับโอ้โหชื่ออะไรครับไม่รู้
มาจากประเทศ
ที่เคยชกกับพันพันพยัคฆ์มาจากสเปน
อ๋อมาจากสเปน
ใช่ครับ
อืมก็ถือว่ามาในไทยอีกรอบนึง
ใช่ครับก็
ในรอบกี่ปีเนี่ย
โอ้โห นานเลยนะ
นานแล้วนะ
กับสองสองสองปีได้มั้งครับ
ไฟต์สุดท้ายเจอกับใครดีกว่า
เจอเพชรดำอะครับที่โควิดร้อบนู้นนะครับ
โอ ก็ถือว่าสองปีกว่าอืม
ได้ครับได้ครับได้ครับเมื่อไหร่
ยังไงบ้างมาไทยมาโชว์ที่ไทย
ใช่ครับ ก็หวังว่าครั้งนี้ มันจะแตกต่างเหมือนครั้งก่อนๆที่ผมมา เพราะว่าอ่าล่าสุดที่ชกกับเพชรดำก็คือมันเป็นโควิด แล้วก็
ครับ
อ่า
ระบบปิดอ่ะ
แล้วมาปิดแล้วไม่มีใครเลยแล้วหวังว่ารอบนี้มันเปิดขึ้นมาแล้วแล้วเมืองไทยก็เริ่มเริ่มเริ่มมากลับมาเหมือนเดิมอีกครั้ง
อ่า รอบนี้เป็น อืมแล้วก็แฟนคลับเราในไทยก็เริ่มมีแล้ว
ใช่ก็เลยน่าจะเห็นคนหนาแน่นมากขึ้นนะครับก็รอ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 รับชมอยู่แล้วก็ ก็อยากทำให้มันเต็มที่ในวันนั้นครับผม
อืมหลายคนมาถามรถถังนี่แหละต่อยเนี่ยเรื่อง entertain ที่ไทยเนี่ยจะ entertain เยอะกว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่า
ก็ต้องดูครับว่าเพราะว่าชกในคิกบ็อกซิ่งเนี่ย มันมันเก็บแต้มหมด แล้วถ้าเราไป
อืม
entertain มากเกินไปหรือ
บางทีเราอาจจะไม่
ใช่แล้วอย่างอย่างไฟท์ที่ผมชกคิกบ็อกซิ่งผมก็ชนะแค่หนึ่งสองต่อหนึ่งเสียง
เราดูเหมือนชนะขาดแต่ว่าคะแนนมันไม่ได้
ใช่แล้วแต่ ต้องเพราะว่าเขาทำเข้าเป้าอย่างเงี้ยเราไป entertain เกินไปนะใช่ครับแต่ก็สนุกเหมือนเดิมดูเดือดเหมือนเดิมครับผม
อ่า ครับ อืมก็ถือว่า อืมก็สไตล์รถถังแหละ
ถูกต้องครับผม
อืมก็น้องฝากแฟนคลับทั่วประเทศหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี ท่านด้วยครับก็เข้ามาชมกันเยอะๆนะครับ ก็ซูเปอร์สตาร์ทุกคนเลยที่มาชกในวันนั้นก็
ครับ
น่าดูมากทุกคนแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับนักชกชาวไทยทุกคนด้วยก็ฝากด้วยครับ
อืม
สิบสี่ มกราคมอิมแพคอารีนาเมืองทอง ธานีครับ
ONE Fight Night
ใช่ครับผม
ต่อถ้าไม่ได้มาก็เปิดช่องเจ็ดสี รอบไหนเรารอบเช้ารอบเย็น
น่าของผมเช้าครับ
อ่ารอบเช้านะ
ครับผม
โอเคน้องขอบคุณมากครับ
นะครับ